สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ PAKTHONGCHAI Channel นะครับ วันนี้ ก็ ไม่ได้ไปตกปลาครับช่วงปีใหม่ มีแต่งานเต็มไปหมดนะครับ ก็คงจะต้อง อยู่บ้านรอ นะครับ เวลา เขาสั่งงานมาก็ต้องรีบไปทำนะครับ วันนี้นะครับยังไม่ได้ออกไปทำงานก็เลย จะมาปั่น เหยื่อนะครับ ปั่นไอ้ ชิพนะมีชิพอยู่ จำนวนหนึ่ง นะ มันยังเหลืออยู่แต่มันก็เหลือมาเยอะแล้วล่ะเป็นชิพตาลนะครับ แล้วก็มีชิพตัวอื่นอีกหลายตัวอยู่ อันนี้ก็ได้ ขนมปังมานะ เนี่ย ไอ้ขนมปังมา30 กิโล นะ แต่ทีนี้ ชิพอยู่ในถังนี้นะ ก็จะเอามาผ่า นะครับจะมาผ่าเพื่อที่จะ ให้มันได้จำนวนมากขึ้นมาปริมาณมากขึ้น นะตอนนี้มันก็เหลืออยู่ สักครึ่งถังนะครับน่าจะประมาณสัก30 โล 30-40 โลแล้วครับเพราะว่า ยกมาเมื่อสักครู่หนักพอสมควรยกไม่ไหวต้องลากมานะ เดี๋ยวจะทำการผ่าชิพ นะครับ ก่อนอื่นก็จะต้อง ปั่นขนมปังก่อนนะเอาขนมปังมาใส่เครื่องปั่น นะครับ แล้วก็ปั่นขนมปังซะก่อน ขนมปังได้มาหลายวันแล้วนะครับไม่มีเวลาทำสักที กลัวมันจะขึ้นราหมดเลยต้องรีบทำหน่อย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปั่นขนมปังกัน เครื่องปั่นตัวนี้ผมใช้ มอเตอร์ 1.5 แรงนะ ก็ปั่นได้ เร็วพอสมควรครับ กระเด็นกระเด็น จะปั่นให้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับขนมปัง เวลาผสมชิพมันจะได้เป็นเนื้อเดียวกัน น่าจะได้ที่ละ เปิดชุดแรกออกไปก่อน ขนมปังปั่นได้ละ10 กว่ากิโลเกือบ20 โล นะ แล้วเราจะเอา ชิปมา ผสมนะครับ เพื่อที่จะให้มันเจือจางลงแล้วให้มันเกิดกระบวนการหมักใหม่มันจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ ตักชิปมาเลย ชิปตัวนี้ หมักมา น่าจะ3 ปีแล้วครับ ผ่าทีละครึ่งก่อนก็ได้ สุมกันเข้าไปครับ เดี๋ยวจะปั่นอีกที ให้เข้ากันยากหน่อยถังมันใหญ่ กระมังมันเล็กนะของมันเยอะ นะ เอาละหลังจาก คลุกเคล้า เข้ากันดีแล้วนะครับ ก็จะทำการ ปั่นแล้วครับ ปั่นให้มันเข้ากันอีกรอบนึง พอปั่นแล้วนะครับ มันก็จะมี ออกสีน้ำตาลเหมือนเดิม เหมือนกับสีใกล้เคียงกับชิปที่เราตอนที่เรายังไม่ปั่นนั่นแหละครับ เข้ากันแล้วแสดงว่าชิปตัวนี้มันก็ เข้มข้นมากแล้วนะครับ แล้วกลิ่นก็ยัง หอมฟุ้งอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ อาจจะปั่นยากสักนิดเพราะว่า เนื้อชิปค่อนข้าง ชื้นนะครับ ก็จะให้ได้สัก เต็มถังนะครับแต่คิดว่าคงไม่เต็มเพราะว่า ไอ้กะละมังที่ใช้ผสมมันเล็กไปหน่อย มันไม่มีที่ใส่ขนมปังผสมเพิ่มนะฮะ ก็เลยใส่ขนมปังได้แค่10 กว่ากิโล ก็น่าจะได้เพิ่มมาอีกประมาณ10 กว่าโลแหละครับ ก็ยังดีนะ ยังได้ มีไว้ตกอีก เป็นหลายปีเลยแหละนะถ้าขนาดนี้ถ้าตกคนเดียวนะ แต่ถ้า ใครอยากได้ก็มาแบ่งเอาที่ ลำสำลายนะผมจะไปประจำแต่ให้ส่ง คง ไม่ส่งครับขี้เกียจส่ง ใครอยากได้ก็มาเอานะฮะ มาขอแบ่งไปไม่แพงครับไม่แพง กิโลละ100 บาท เนี่ยฮะ เกือบเต็มถัง โอ้เต็มพอดี นะ เนี่ย เต็มถังพอดี ปิดฝา ก็เล่นเอาซะเหงื่อแตกเลย นะครับ ทำเสร็จก็จะรีบไป ดูงานต่อนะครับ ไงก็ฝากด้วยครับ PAKTHONGCHAI Channel นะครับชิปหัวตาลของลุงโดะนะครับ เดี๋ยว เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า ยังจะมีพา หัว ขนุนหัวกลอยอีกนะครับที่ทำไว้ละ นะเป็นชิปหมดละนะครับปีกว่าละ เดี๋ยวจะมาผ่าอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้คราวนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ